ยิ่งหายิ่งเจอเหรียญแบบนี้ พบเจอได้ไม่ยากขายได้จริงๆนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับ คลิปนี้ มีส่งเหรียญมาขายนะครับ จากจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ มีเหรียญอะไรที่ เอฟ ซี จากเชียงรายส่งมาขายนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา เพจ SaranromCoinFc นะครับ หรือว่า เพื่อนๆที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ก็ติด ติดตามรับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า ทางช่อง YouTube นะครับ นี่มาแล้วก็แกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาส่งอะไรมาขายบ้างนะครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือเป็น เอฟ ซี จากทางเพจนะครับ ก็คือผมผมทำเผยแพร่ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ อันนี้คือ เอฟ ซี จากทางเพจนะครับ ก็ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความให้ความไว้วางใจส่งเหรียญมาขายนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะครับว่ามีเลขที่บัญชีด้วยเดี๋ยวขอเซฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าส่งเหรียญอะไรมานะครับ โอเคนะครับ มีเลขที่บัญชีมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีกสิกรไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันดีกว่า มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่ผมเคยทำคลิป รับซื้อแล้วก็ทำคลิปแนะนำนะครับว่าเหรียญแบบไหนบ้างที่ขายได้จริงๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่ส่งมา หนึ่ง สอง สาม ส่งมาสามสิบห้าบาทนะครับ <coughs> มีเหรียญสิบบาทปีสี่สองอ่าเหรียญสิบบาทปีสี่สองแบบนี้ขายได้เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ ปีสี่สามนะครับ เหรียญละสิบห้าบาท อ่าอันนี้เหรียญเนื้อเกินเล็กๆนะครับ เหรียญนี้ก็คือเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเกินแบบนี้นะครับ ก็พบเจอบ่อยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ก็คือ ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่เหมือนกับว่าช่วยซื้อนะครับ ช่วยซื้อได้เหรียญละไม่เกินยี่สิบบาท แต่ว่ากรณีที่จะส่งมาขายเหมือนเหมือนเหมือนในชุดเนี้ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลยมีมีเหรียญแบบนี้มานะครับ ถือว่าเป็นเหรียญย่อยๆ ราคาไม่สูงเนี่ยเหรียญละยี่สิบเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญละยี่สิบนะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ก็ก็ส่งมาขายได้ แต่ว่าถ้ามีแค่เนี้ยอยากจะแนะนำให้เก็บไว้เยอะๆแล้วค่อยส่งมาขาย แต่ว่าชุดเนี้ยที่ส่งมาขายได้เพราะว่ามีเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ด้วยนะครับ <coughs> เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญหลักๆนะครับ เหมือนถ้ามีเหรียญห้าปีสี่หกเหรียญเดียวอ่ะก็ส่งมาขายได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคิดว่าคุ้มค่านะครับ ประมาณว่าห้าบาทถ้าเพื่อนๆเจอขายได้เหรียญละสี่ร้อยโอเคคุ้มค่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าส่งมาแค่สามเหรียญนี่ก็คือ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหรียญนี้กำไรเหรียญละสิบบาทกำไรเหรียญละสิบบาทกำไรเหรียญละห้าบาทแบบนี้ถ้าส่งมาแค่นี้อาจจะไม่คุ้มแต่ว่าถ้าเรารวมอันนี้ด้วยนะครับอันนี้กำไรประมาณเกือบสี่ร้อยนะครับเนี่ยห้าบาทขายได้สี่ร้อยอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่พบเจอได้จริงๆที่ผมทำคลิปรับซื้อบ่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็น เอฟ ซี จาก จากทางเพจนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับเป็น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 สิ่งที่ดีนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าทำคลิปลงเพจแล้วมีคนเข้าใจแล้วก็มีคนส่งมาขายจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของคนที่ทำคลิปเป็นความสำเร็จของคนที่รับซื้อนะครับถึงแม้ว่าราคาอาจจะแค่หลักร้อยนะครับแต่เราก็คืออ่าเราเริ่มจากจุดเล็กๆเราซื้อจริงมีคนส่งมาขายจริงๆแบบนี้ก็คือถือว่า อ่าเป็นเป็นเป็นประสบความสำเร็จในการรับซื้อนะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำสั้นๆนะครับสำหรับสำหรับ แกะกล่องนี้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีกล่องต่อไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็ จาก เอฟ ซี จังหวัดเชียงรายเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ